เอายูไม่ได้ไปไหนเหรอ
เปล่าไม่ได้ไปไหน
มาทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำไมอยู่
ไม่ได้ทำไมแค่ถามดู
ก็ทำไมล่ะจะให้ทำอะไร
กูไม่ได้ทำไมหรอกกูไม่อยากมีปัญหา
ปัญหาอะไร
ก็แค่ถามว่าทำอะไรอยู่
ก็บอกว่าทำไม
กูไม่ได้ทำไมหรอกกูไม่ได้เก่า
ก็กูนั่งทำไมโครโฟนอยู่เนี่ยมันไม่ติดมันเสีย ไอ้บ้าเอ้ย
อ๋อทำไมโครโฟน <laughs> ไม่มีอะไร รู้แล้วแค่นี้แหละ